กาดใบนี่คือจุดมุ่งหมายปลายทางที่เราจะไปพักค้างคืนในเย็นวันนี้ ผืนแผ่นดินยังคงเป็นหลาดกรวดอันร้าง ทอดยาวไปในระยะแนวเขา ยังคงเป็นลานกรวดร้าวที่เราเดินทางมาตลอดตั้งแต่ออกจากกาสา งานกรวดสีเทายังคงทอดยาวไปไม่รู้จบสิ้น แต่น่าแปลกที่ความรู้สึกในแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน ทางจากกาสามายังตุกเจ แรกที่พบจะเป็นลานกรวดแห่งนี้ รู้สึกฉงนและมหัศจรรย์ใจ รู้สึกเปล่าเปลี่ยววังเวงอยู่บ้าง แต่ผืนดินภายใต้ฝ่าเท้าก็ดูดซับเอาความหวาดหวั่นอ้างว้างไปได้ไม่น้อย มันยังก่อให้เกิดความรู้สึกของการหล่อเลี้ยงและความบรรเทา ในขณะที่หนทางจากตุกเจมายังปาราบะ เต็มไปด้วยพลัง การกดดันอันน่าสะพรึงกลัว เสียงครวญครางของลมที่พัดผ่าน เวิ้งว้างของภูผา ซึ่งเหมือนเสียงร้องของภูตผีปีศาจ เป็นแดนสนธยาที่เราไม่รู้จักและไม่คุ้นเคย แต่หนทางที่เรากำลังเหยียบย่ำอยู่ขณะนี้ ทางไปกาดใบนี้ ความรู้สึกเหมือนกับไปอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ เป็นยุคสมัยแรกสุด ซึ่งก่อนที่จะมีชีวิตใดๆถือกำเนิดขึ้น ลักษณะของแผ่นดินและก้อนหิน ขุนเขาและธารน้ำ เปล่งประกายอันลี้ลับออกมา แต่แปลกที่ความรู้สึกลึกลับนี้ไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัว แต่ได้ความรู้สึกที่คุ้นเคยและสนิทสนม เราเดินฝ่ากระแสลมแรงอันหนาวเย็น ความแรงของลมทำให้เราเดินทางล่าช้าอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนมดตัวเล็กๆสองตัวที่พยายามจะได้ไปให้ถึงปากทางเข้าสู่ดินแดนหวงห้าม ซึ่งมีอสูรเฝ้ารักษาและหายใจออกมาเป็นลมพายุและความหนาวเหน็บ เพื่อขัดขวางผู้ล่วงล้ำ ยิ่งเดินทางไปหนทางยิ่งเปลี่ยวร้าง ตามรายทางเต็มไปด้วยก้อนหินสีดำๆขนาดเท่ากำปั้น หินสีดำเหล่านี้บางก้อนเมื่อค่อยออกจะพบร่องรอยของฟอสซิลดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นรอยของพวกตัวแมลงและสัตว์น้ำที่ทิ้งร่องรอยอยู่ในหิน สายน้ำคดเคี้ยววกวนอย่างไม่น่าเชื่อ แตกแขนงออกไปเหมือนกิ่งไม้ แต่กลับรวมตัวเข้าหากันใหม่ แตกแขนงออกไปอีก หลายครั้งที่ต้องวกข้ามลำธาร ข้ามไปข้ามมา เพราะหนทางวกวนจนสุดที่จะเดินเป็นเส้นตรงได้ รอยทางค่อยๆพาดขึ้นสู่สันเขา เราไต่ตามไป พอถึงแนวสันเขา หนทางก็ราบเดินสบาย อากาศเริ่มเยือกเย็นขึ้นเรื่อยๆ ดวงอาทิตย์ล้มพ้น เหลือบเข้าไปครู่ใหญ่แล้ว คงเหลือเพียงแสงจางๆของกลางวันที่อ้อยอิงอยู่ หนทางเริ่มลาดชันดิ่งขึ้น เหมือนกับจะตัดผ่านขึ้นไปบนยอด เราเห็นเงาสีขาวเล็กๆของคนสองคน สวมกางเกงขาสั้น แบกของหนักอึ้งอยู่บนหลัง กำลังย่ำเท้าก้าวสั้นๆช้าๆ แต่ทว่าหนักแน่น ฝีเท้าของเขาหนักหน่วง เชื่องช้า จนเรารู้สึกได้ถึงน้ำหนักบรรทุกบนหลังของเขา ทันใดนั้น เราสังเกตเห็นดวงจันทร์กลมโต โผล่พ้นยอดเขามา ตรงกับหนทางเดินข้างหน้า ภาพของกุริกลายเป็นเงาตัดกับดวงจันทร์ดวงใหญ่ และหนทางนั้นดิ่งขึ้นไปเหมือนกับเป็นหนทางนำไปสู่ดวงจันทร์ ภาพนั้นเป็นภาพที่งดงามมาก เป็นความงามที่ลึกซึ้งจนปราศจากคำบรรยาย เป็นความงามที่แฝงไว้ด้วยความเหนื่อยยากและความทุกข์ระทมในชีวิตมนุษย์ ในที่สุดเราก็ถึงกาดใบนี เมื่อดวงตะวันเรียกเก็บแสงเข้าไว้ในอ้อมอกอุ่นของมันจะหมดสิ้น กาดใบนีก็ยังคงสภาพเป็นเมืองร้างเหมือนเมืองอื่นๆที่ผ่านมา ถนนหนทางและตรีกราบบ้านช่องเป็นเงาตะคุ่มอยู่ในความมืด เงียบสงัดและหนาวเย็น มีแต่เพียงเสียงฝีเท้าหนักๆของคนสองคนที่ย่ำไปตามท้องถนน น้ำในลำธารเล็กๆในเมืองกลายเป็นแผ่นน้ำแข็ง เสียงก้องของฝีเท้า เสียงแผ่นน้ำแข็งในแอ่งข้างถนนถูกเหยียบแตก ความมืด ความเงียบ ความหิว ทุกอย่างกอบขึ้นเป็นบรรยากาศอันกดดัน เรารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านมาตามไขสันหลัง เดินอยู่พักใหญ่ก็ยังคงไม่พบผู้คน และหาที่พักไม่พบ ได้ยินเสียงฝีเท้าแว่วมา เราเดินตามเสียงไป หวังจะพบคนให้ถามไถ่ ในเงามืดเราได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ และเงาร่างผอมสูง เป็นนักเดินทางอีกคนหนึ่ง สวมเสื้อคลุมของเขา แค่ กล่าวทักทายแล้วก็ทราบว่าเขากำลังเดินหาเพื่อนของตนเหมือนกัน คณะของเขา3คนเดินข้ามช่องเขามานั่งมา และพลัดหลงกันไป ในพายุหิมะ เขาแวะมาตามเพื่อนเผื่อจะพบที่เมืองนี้ ดูท่าทางเขาเหนื่อยอ่อนอิดโรยมาก เขาถามว่ามีโรงเตี๊ยมที่ไหนบ้าง เราตอบว่าไม่ทราบเลย เพราะเพิ่งมาถึง เขาแยกไปอีกทางหนึ่ง เดินหาต่อไป เราก็เดินหาที่พักไปเรื่อยๆ พอดีพบเด็กๆกลุ่มหนึ่ง วิ่งเล่นหัวเราะกัน เราเรียกเอาไว้ แล้วถามว่ามีโรงเตี๊ยมไหม เด็กๆ พาเราไปยังบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็หัวเราะวิ่งหนีไป เราเรียกเอาไว้บอกขอบใจ แล้วก็เอาเปลือกหอยจากเมืองไทยให้คนละตัว ดูแกชอบมันมาก เจ้าของโรงเตี๊ยมออกมากล่าวปฏิสันถาน กุลีกุจอนำเข้าไปในบ้าน แกบอกว่าโรงเตี๊ยมของแกชื่อว่ามุกดินาอิน ดูแกจะกระตือรือร้นหาน้ำร้อนน้ำชาให้กิน จัดแจงที่หลับที่นอนให้ แล้วออกมาชวนคุย สงสัยที่นานๆจะมีคนมาสักพัก เพราะดูแกกุลีกุจอตื่นเต้นดีเหลือเกิน แกบอกว่าเป็นคนทิเบต เมียแกเป็นคนทิเบต และทำอาหารทิเบตอร่อยเสียด้วย แกเอารายการอาหารมาให้ดู เราสั่งอาหารทิเบตไป 3-4 อย่าง มีแกงกะหรี่เนื้อจามรี กะหรี่ป๊อปแบบทิเบต ซุปเห็ด และขนมปังทิเบตที่ทำจากแป้งข้าวโพด เพิ่งสั่งอาหารเสร็จ ฝรั่งคนเดินก็เดินมาถึง แกบอกว่าแกหาเพื่อนไม่พบ ตกลงจะพบพักอยู่ด้วยกันที่นี่ เรากินไปคุยกันไป แกบอกว่าแกเป็นคนเยอรมัน ชื่อไรเนอร์ คณะของแกออกเดินทาง ข้ามช่องเขามะนัง ซึ่งสูงถึง 17,000 ฟุต ระหว่างทางเกิดพายุหิมะ ก็พลัดหลงกันไป แกหลงอยู่คนเดียว เดินฝ่าพายุและลุยหิมะลึกถึงเข่า เดินอยู่ 14 ชั่วโมงจึงรอดตายมาถึงเมืองนี้ ดูสีหน้าไลเนอร์ซีดเซียวอิดโรยมาก แต่ก็ยังทรหดที่รอดมาได้ เราพูดคุยกันอย่างถูกคอ ไลเนอร์เล่าว่าตัวเองเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ปีที่2 ที่มาเที่ยวนี้ก็หนีเรียนมา และตั้งใจจะหนีต่อไปให้ครบปี เราถามว่าแล้วไม่กลัวโดนไล่ออกหรือ เขาบอกว่าพร้อมที่จะออกถ้าเขาไล่ ยิ่งเรียนก็ยิ่งเบื่อ จนมาก็มาเป็นได้แค่เครื่องจักรของ การรักษาโรค พูดได้สะใจดีมาก ดูเขาจะเน้นเรื่องธรรมชาติและคุณค่าความหมายของชีวิตมาก และก็สนใจปรัชญาตะวันออกมากด้วย เขาเป็นคนที่นุ่มนวลและก็มีความลึกซึ้ง เป็นนักเดินทางที่เราประทับใจที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ เราคุยกันจนถึงดึกดื่น ไลเนอร์จึงขอตัวไปนอนก่อน เพราะว่าเหนื่อยมาก เจ้าของโรงเตี๊ยมอุตส่าห์ไปเอาพงหนามแห้งๆมาจุดไฟให้เราผิง ถึงจะเป็นแค่พงหนาม แต่ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นได้ไม่น้อย ที่อบอุ่นไม่ใช่เพราะกอหนามติดไฟให้ความร้อนแรงกว่าไม้ฟืน แต่เป็นเพราะหัวใจของเจ้าของสถานที่ที่นี่อบอุ่นกว่าเจ้าของโรงเตี๊ยมแห่งใดๆที่ผ่านมา ดูแกเป็นกันเองและอัธยาศัยดีมาก แกบอกว่าไม้ที่จะใช้จุดไฟหุงต้มและให้ความอบอุ่นแถวนี้หายากมาก ถ้าจะเอาต้องเดินทางไปตัดป่าสน ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปถึง3วัน ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดไฟได้จึงถูกชาวบ้านนำมาใช้ สถานที่นี้ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านคนพเนจรที่ไร้หลักแหล่ง กับเจ้าบ้านผู้เอื้อเฟื้ออบอุ่น เรารู้สึกชอบแกมาก ค่ำคืนดึกสงัด ดวงจันทร์อาบแสงผ่องไปทั่วแผ่นดินและขุนเขา สาดแสงผ่านกระจกหน้าต่างบานแคบๆ ความหนาวเย็นกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต มันไม่ได้แทรกเข้ามาในตัวเราจากภายนอก แต่ก่อเกิดจากภายใน ยามนี้มีเราอยู่เพียงลำพังกับความเงียบ เรานึกถึงผู้คนพเนจรเหล่านั้น นึกถึงไรเนอร์ นึกถึงกรัญญา มายัน นึกถึงคีธ ในขณะนี้ต่างก็เป็นผู้คนประเภทเดียวกัน เป็นคนที่ทิ้งตัวตนไว้เบื้องหลัง ทิ้งสถานะความสำคัญและการยอมรับ คนรู้จักและบ้านเกิด ทิ้งมายาภาพของตนไว้ ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน ซึ่งทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่มีเพศ ไม่มีอายุ ไม่มีชื่อ ไม่มีชนชาติ ต่างก็เป็นเพียงคนเดินทาง เป็นเพียงผู้พเนจรที่ไม่มีใครรู้จัก และไม่มีความสำคัญอะไร เป็นเพียงชีวิตของสัตว์โลกตัวเล็กๆในโลกกว้าง ซึ่งจะต้องเผชิญชีวิตของตนเพียงลำพัง ผ่านพายุหิมะ ผ่านทะเลทราย และดินแดนเขียวขจี ซึ่งเป็นผู้คนสามัญที่ลดทอนสิ่งรุงรังในชีวิตของตนลง เหลือเพียงแค่สิ่งพื้นฐาน เขาเพียงกิน นอน ขับถ่าย และสืบพันธุ์ แน่นอน เขายังคิดและมีหัวใจที่จะรู้สึกเรียนรู้ถึงความเป็นไปอย่างง่ายๆ ที่เป็นเรื่องพื้นฐาน เป็นชีวิตที่แลดูสามัญจนไร้คุณค่า แต่ก็ไม่ธรรมดาสามัญอย่างที่คิด เขาต้องเผชิญทุกข์และสุข การพบพานและการพลัดพราก ได้รับความจริงใจ และต้องรองรับความโหดร้ายจากมนุษย์ด้วยกัน ต่างก็เป็นคนที่หวังจะค้นพบสิ่ง ลึกๆ สิ่งเล็กๆในดวงใจ อันเป็นความฝันและความมุ่งหมายที่ไม่มีใครอาจเข้าใจและรับรู้ วันนี้เราก็จบเรื่องเพียงเท่านี้ และเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ